สวัสดีครับแฟนๆ สวัสดีทุกท่านนะครับ หมอเอกก็หายหน้าหายตาไปช่วงหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่ปั้นท้าวกุเวรนะครับ หรือว่าท้าวเวสสุวรรณเสร็จลงนะครับ ช่วงนี้หมอเอกก็กำลังปั้นนี่เลยครับผมเป็นพานนะครับ หรือว่าเป็นภาชนะรูปกลีบบัว ซึ่งหมอเอกได้ต้นแบบมาจากเครื่องราชภัณฑ์ทองคำนะครับ ซึ่งพบที่เมืองพระนครนะครับ ทุกคน ชิ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นชิ้นแรกนะครับ ที่หมอเอกลองปั้นดูนะ แล้วก็ขี้ผึ้งที่ใช้นะครับ ปกติหมอเอกจะใช้ขี้ผึ้งของบ้านปะอาว แต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยหมอเอกลองใช้ขี้ผึ้งชัน ซึ่งเป็นขี้ผึ้งที่ซื้อผ่านออนไลน์นะครับ ก็นับว่าเป็นขี้ผึ้งที่โอเคเลยครับ ทุกคนสามารถปั้นงานขึ้นงานได้แข็งแรงดีนะครับ ท่านใดที่ชอบและอยากลองปั้นดูก็สามารถหาซื้อได้เลยนะครับ ขี้ผึ้งชันแบบนี้มีขายทั่วไปนะครับ ทุกคนสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานชิ้นสำคัญ เพราะว่าหมอเอกสร้างขึ้น เพื่อให้สำหรับคนสำคัญของหมอเอกนะครับ ก็หวังว่าจะออกมางดงาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หมอเอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ